จากใจคนไม่ชอบ TikTok โค้ชบีเป็นคนหนึ่งนะที่กล้าบอกตรงนี้เลยว่าเกลียด TikTok มากๆเมื่อ สาม ปีที่แล้ว เพราะไม่ค่อยสนใจมันแล้วก็มองว่ามันไร้สาระ มันมีแต่คนออกมาเต้นเต้นเต้นในยุคเริ่มแรก และที่สำคัญเราทะนงตัว เราคิดว่าเราเนี่ยขายดีอยู่แล้วบนแพลตฟอร์มดั้งเดิม เราเนี่ยคือเจ้าใหญ่อยู่แล้วบนแพลตฟอร์มดั้งเดิม เราไม่จำเป็นต้องขายของบนช่องทาง TikTok เพิ่ม แต่เชื่อไหมครับว่ามีจุดจุดหนึ่งนะที่ทำให้โค้ชบีเริ่มมาโฟกัส TikTok เพราะมีอยู่วันหนึ่งโค้ชบีเนี่ยโพสต์ขายของลงบน TikTok ก็คือเอาโพสต์ที่เราโพสต์ลงบนแพลตฟอร์มดั้งเดิมที่เราขายอยู่แล้วเนี่ยเอาคลิปเนี้ยมาโพสต์ลง TikTok บ้าง แต่เชื่อไหมครับว่าคลิปเดียวกันบนแพลตฟอร์มดั้งเดิมไม่ค่อยมีคนเห็น แต่บน TikTok ยอดวิวสูงมากเลย ตอนนั้นรู้สึกจะหลักพันวิว โดยที่ไม่ได้ยิง ad อะไรเลยนะโค้ชบีก็เอ๊ะผิดสังเกตแล้ว ในขณะที่แพลตฟอร์มดั้งเดิมเราเนี่ยเราต้องเสียเงินยิง ad โฆษณาเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ยิง ad เราจะขายไม่ได้ แต่บน TikTok ยอดดูเป็นพันวิว แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี TikTok Shop ก็เลยยังขายของจาก TikTok ไม่ได้ ก็เลยลองใหม่โพสต์อีกคลิปหนึ่งยอดวิวก็สูงโพสต์ไปเรื่อยๆเฮ้ยทำไมยอดวิวสูงวะและเริ่มระยะหลังครับเริ่มมีคนทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าตามมาจาก TikTok นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โค้ชบีเนี่ยเริ่มมองว่า TikTok มันมีศักยภาพ แล้วที่สำคัญมันไม่ต้องยิง ad มันออร์แกนิกล้วนๆ ยอดวิวที่มันขึ้นหลักพันหลักหมื่นวิวเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินยิง ad สักบาทเลย มีลูกค้าทักตามมาจาก TikTok เนี่ยเต็มไปหมดเลยโค้ชบีก็เลยเริ่มมองเห็นว่ามันมีศักยภาพ มันไม่ใช่มีแต่คนมาเต้นๆอย่างที่เราคิดตอนต้น แล้วยิ่งเรามีอาชีพเป็นโค้ชเป็นครูเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่า TikTok เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับสายวิชาการแบบนี้เลยด้วยซ้ำแต่พอเราเริ่มมีคนมาทักเยอะขึ้น เริ่มซื้อของเราเยอะขึ้น เริ่มมาโฟกัสจริงจังครับแล้วเพิ่งมารู้เอาตอนหลังตอนที่ TikTok เปิดตัว TikTok Shop เชื่อไหมครับว่าโค้ชบีลองลงสินค้าใน TikTok Shop ขายดิบขายดีมากเลย โดยที่ไม่ต้องยิง ad กำไรมากขึ้นกว่าแพลตฟอร์มเดิม สาม เท่า ตรงนี้แหละครับที่ทำให้โค้ชบีเนี่ยเปลี่ยนคือยอดวิวดี คนดูเยอะไม่ต้องยิง ad แล้วที่สำคัญมันเป็นการซื้อขายแบบระบบตะกร้า ไม่ต้องมานั่งตอบแชทบนแพลตฟอร์มดั้งเดิม เราต้องมานั่งตอบแชทลูกค้าแต่ละรายแต่ละรายกว่าจะปิดการขายกว่าจะรอยอดโอนกว่าจะรอตอบกันไปกันมาเสียเวลามาก แต่บน TikTok ยอดเข้าทุกวันนี้เป็นพันบ้านต่อวันจาก TikTok แพลตฟอร์มเดียวนะ แล้วแบบนี้โค้ชบีก็เลยเปลี่ยนการโฟกัสทันทีเลยครับ มาโฟกัส TikTok อย่างจริงจัง ยอดขายจาก TikTok เดือนแรกที่เริ่มติดตะกร้าเป็นนะ สี่หมื่น ครับ แต่ทุกวันนี้ครับมากกว่านั้นหลายร้อยหลายพันเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้โฟกัส TikTok จริงจังนะโค้ชบีบอกเลยคุณมาโฟกัสได้เลย ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเอง ไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาก่อน ไม่มีประสบการณ์ มือใหม่จริง ๆ เลย มีมือถือเครื่องเดียวก็เริ่มต้นได้ จากการเป็นนายหน้า TikTok คุณเอาสินค้าของคนอื่นของชาวบ้านที่มันมีอยู่ขายเป็นร้อยๆล้านชิ้นเนี่ยมาติดตะกร้าขายหน้าคลิปตัวเอง คุณก็ได้สิ่งที่เรียกว่าค่านายหน้า หรือส่วนต่างค่าคอมมิชชั่นแล้วไอ้ตรงนี้แหละครับคุณไม่ต้องตอบแชทไม่ต้องส่งสินค้าเอง เจ้าของสินค้าเขาเป็นคนส่งให้คุณหมดแค่คุณติดตะกร้าสีเหลืองลงหน้าคลิปคุณเป็น คุณก็เปิดประตูหาเงินบน TikTok แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอยากเพิ่มยอดขายแบบหลายพันเปอร์เซ็นต์แบบที่โค้ชบีทำนะ ให้มาโฟกัสที่ TikTok จริงจัง และถ้าเกิดคุณอยากได้คน สอนแบบสอนจากประสบการณ์นะ ไม่เน้นทฤษฎีนะ คุณทักมาเรียนกับโค้ชบีเลยโค้ชบีมีสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณคอร์ส TikTok โค้ชบีเนี่ยมี สอง แบบแบบออนไลน์ กับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำแบบออนไลน์เนี่ยเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันที คุณสมัครปุ๊บเข้าเรียนได้เลย ไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้น แล้วที่สำคัญคอร์สออนไลน์ของโค้ชบีเนี่ยเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุปรึกษาได้สอบถามได้ตลอดชีวิตเหมือนกัน ถ้าคำถามง่ายๆแอดมินจะเป็นคนตอบแต่ถ้าคำถามยากๆโค้ชบีนี่แหละครับจะเป็นคนตอบคุณเอง แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่กรุงเทพโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ สอนกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็น และถ้าเกิดใครเรียนคอร์สสอนสดกับโค้ชบีเนี่ยโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงไปเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆให้คุณเอาไปเรียนส่งเสริมกันและกัน ให้การทำ TikTok คุณรอบด้านมากยิ่งขึ้น และในวันเรียนวันนั้นโค้ชบีจะตั้งกล้องบันทึกภาพการสอนสดวันนั้น ให้คุณกลับไปทบทวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุ แล้วที่พิเศษสุดมากไปกว่านั้นก็คือ คนที่เรียนสอนสดกับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมหนังสือเล่มนี้จะแจกหนังสือเล่มนี้ให้กับคุณด้วยในวันนั้น ชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok เป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญในการทำ TikTok โดยที่คุณเริ่มต้นจากศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ และสามารถเจอตัวโค้ชบีปรึกษาสอบถามปัญหาที่คุณติดอยู่ ที่คุณไม่สบายใจที่คุณไม่รู้จะหาทางออกยังไงเกี่ยวกับ TikTok ก็เอามาปรึกษากับโค้ชบีได้เลยคอร์ส TikTok ของโค้ชบีไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบสอนสดเนี่ยสอนทั้งแบบคนที่ยังไม่มีสินค้า และสอนทั้งแบบคนที่มีสินค้าอยู่แล้ว แล้วอยากขายดีอยากขายให้มันปังสอนทั้งสองอย่างเนี้ยในคอร์สเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณจะโคตรคุ้มมากๆเลยนะครับโค้ชบีแนะนำนะครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก TikTok ให้ทักมาเรียนกับโค้ชบีโค้ชบีสอนจากประสบการณ์คนรู้จริง แล้วกล้าการันตีผลลัพธ์กับคุณเลยนะ ว่าถ้าคุณทำตามที่โค้ชบีสอนทุกประการ ถ้าคุณเป็นนายหน้า TikTok รายได้หลักแสนต่อเดือน up แน่นอน ถ้าคุณเป็นเจ้าของสินค้าที่มีสินค้าอยู่แล้วกล้าการันตีรายได้ หก ล้านต่อเดือนขึ้นแน่นอน ถ้าทำตามที่โค้ชบีสอนในคอร์สทุกประการ ถ้าสนใจทักแชทเข้ามาเรียนกับโค้ชบีได้เลย ถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok ไปที่หน้าช่องของโค้ชบีแล้วจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วกดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์